พามาดูนะคะ งานวันนี้สำหรับรถ Honda Civic ที่เข้ามารับบริการเคลือบเซรามิกแพ็กเกจสามปี The Triple กับทางร้านนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้น้องเขาทำงานถึงไหนไปแล้วบ้าง แล้วก็การทำงานของที่ร้านเป็นยังไงนะคะ ก็สำหรับคันนี้ก็ทำการล้างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการขัดปรับสภาพผิวนะ ซึ่งจะเห็นว่าทางร้านเนี่ยจะติดเทปกาววาชีแบบนี้นะคะ ติดทำไมนะ เพราะว่าเนี่ยอย่างชิ้นงานที่สมมติเราจะเอาเครื่องขัดมาขัดอะค่ะจะต้องปกป้องชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นพลาสติกต่างๆนะ เนี่ยรวมถึงอย่างตรงเนี้ยไฟท้ายนะคะ เวลาขัดจะต้องป้องกันไม่ให้มันมาโดนไฟท้ายนะ ตัวใบขัดนะคะ ก็เราจะทำการ protect แบบนี้ในจุดที่น้องเขากำลังจะไปขัดเรื่อยๆเลยนะ เพื่อลดความเสี่ยงระหว่างทำงานนะคะ หรือว่าตัวที่เป็นโลโก้รถต่างๆ emblem รถนะ แบบนี้ก็คือติดป้องกันเอาไว้ทั้งหมดนะ แล้วก็เวลาเราขัดเคลือบเซรามิกนี่ก็เขาก็จะถอดแผ่นป้ายทะเบียนออกเพื่อจะ clean up ด้านหลังนะคะ แล้วก็เคลือบแก้วไปให้ครบทั้งคันเลยด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงนะสนใจว่าเฮ้ยเคลือบเซรามิกกับทางร้านเราทำอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างน้อยวันนี้ได้เห็นแล้วว่าระหว่างขัดเรามี process ในการที่จะติดป้องกันชิ้นส่วนต่างๆของตัวรถนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ทางร้านใช้นะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากเยอรมนีเลยนะ เป็นของ Koch-Chemie นะคะ ซึ่งทางร้านเราเป็น Certified Shop นะ นี่ product ของเราก็คือ Made in Germany นะคะ ในการมาทำงานให้รถรถของลูกค้าทุกคันนะ ก็อยากให้มั่นใจนะว่าไม่ได้เอาอะไรที่ซี้ซั้ว หรือไม่มีคุณภาพมาทำงานให้กับรถลูกค้านะคะ เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างก็ใช้อย่างดีนะ เนี่ยอย่างที่น้องหัวหน้าช่างเราใช้งานอยู่ ในการขัดรถก็จะเป็นตัวเฟสทูนะคะ ตัวนี้โนตัวโรเทคที่ใช้ในการทำงาน ก็เดี๋ยวมาดูน้องเขาขัดงานกันให้ดูสักแป๊บหนึ่งละกันนะคะ ก็สำหรับการขัดสีนะ น้องหัวหน้าช่างเราคนนี้นะ ก็ทำรถมาหลายคันมากๆแล้ว แล้วก็ผ่านการ certify กับทาง Koch-Chemie มากับเราทั้งหมดนะคะ ก็อยากให้มั่นใจเลยน้อง mindset ดีมาก การจะทำงานแบบนี้เป็นงานที่ละเอียดนะ แล้วก็ชุ่ยไม่ได้ น้องเป็นคนที่มี mindset ดีในการทำงานนะ แล้วก็เข้าใจหัวอกลูกค้านะ เวลาเขาทำอะไรเขามีความรับผิดชอบมากนะคะ ก็เนาะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆนะ เวลาเลือกเข้ามารับบริการ กับอะไรที่เรารักนะ ก็มาทำกับคนที่เขาแบบมี mindset ดีๆแบบนี้นะติก็ไว้ใจ ให้น้องหัวหน้าช่างคนนี้ทำงานส่งรถให้ลูกค้าได้เลยนะ ก็ในส่วนอื่นๆนะคะ งานบริการของคันนี้ก็จะมีทั้งในส่วนของงานฟิล์มใสกันรอยภายในด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าติมีเวลาติก็จะมารีวิวให้ดูอีกทีนะคะ ว่าผลงานเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็ถ้าสนใจงานบริการดีๆเจ๋งๆแบบนี้ หรืออยากให้ติทำคลิปเล่านะคะ ว่าที่ร้านทำงานกันยังไงบ้าง มี product อะไรบ้างเอ่อรถแบบไหนเหมาะกับงานแบบไหนก็ แวะเข้ามาให้เราช่วยดูแลได้นะคะ สวัสดีค่ะ